สวัสดีครับผมนัทภูนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน DM-EX-4 กันนะซึ่งด่านนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับทางเข้าฐานเราอยู่ซ้ายตรงนี้กับทางด้านขวาตรงนี้นะ ศัตรูเนี่ยจะมาจากทางขวาบนแล้วก็ซ้ายบนนะครับ ด่านนี้สามารถวางกล่องได้เพราะฉะนั้นเราสามารถบังคับทางเดินของมอนได้นะ จุดที่ผมแนะนำให้ตั้งแนวป้องกันคือตรงนี้นะครับเพราะว่ามีลมเป่าตรงนี้ทำให้ มอนที่มันเดินมาเนี่ยมันจะเดินสวนกับลมแล้วมันจะเดินช้านั่นเองทำให้ทีมเราสามารถทำ damage ได้นานขึ้นนะครับ ศัตรูที่เราเจอในด่านนี้ก็จะมีทั้งเจ้าตัวค้อนระเบิด ตัวโล่ตัวใหญ่ ตัวโล่ตัวเล็ก ตัว Raid Leader ที่ไม่สามารถบล็อกได้นะครับ แล้วก็ตัวหอกนะ เพราะฉะนั้นด่านนี้แนะนำให้ใช้เป็นตัว slow ในการต่อสู้นะครับ ใช้ตัว slow แล้วก็ใช้พวก damage หมู่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น damage เวท damage กายภาพหมู่อะไรพวกนี้ นะครับที่มันแรงๆนะ แต่ว่าจริงๆแนะนำเป็น damage เวทนะครับ damage เวทในการจัดการตัวพวกนี้นะ ส่วนไอตัวอย่างตัวหอกเนี่ยก็ใช้เป็น damage กายภาพที่มันสูงพอก็ได้นะครับ หรือว่านั่นแหละเอา damage ไปรุมกระหน่ำแล้วก็ใช้ตัว slow ช่วยเพื่อให้จัดการพวกนี้ เพื่อให้มันมีเวลาในการถ่วงไอตัวพวกนี้นานขึ้นนะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็ศัตรูด่านนี้มันจะออกมาเรื่อยๆนะออกมาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอา damage ผมเลยเอา damage หมู่ไปนั่นแหละเหตุผลเพราะว่าศัตรูมันมีเยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างด่านธรรมดากับด่าน challenge ก็คือศัตรูในฝั่งเราเนี่ยในด่าน challenge เนี่ยเลือดจะลดลงเยอะนะครับ อาจจะโดนตัวหอกหรือตัวค้อนเนี่ยทุบทีเดียวตายได้เลยนะเพราะฉะนั้นก็ แนะนำให้เอาเป็นตัว defense สูงๆไปแล้วกันเพราะว่า ต่อให้เลือดเราลดลงแต่ defense เราเท่าเดิมแล้วมอนในด่านนี้ตีเป็นกายภาพทั้งหมดนะครับถ้าเกิด defense เราสูงพอเนี่ยแล้วก็มีเลือดที่มากพอในระดับหนึ่ง มันจะสามารถยืนแทงได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ถ้าเอาจริงๆถ้าเกิด damage เราสูงอ่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตัวแทงก็ได้นะหรือจะเอาแบบเป็นตัวแทงหลายๆตัวไปยืนสลับกันรับ damage ก็ได้นะครับตัวหนึ่งยืนแล้วปุ๊บตายอีกเอาตัวหนึ่งไปยืนต่ออะไรเงี้ยก็ได้เช่นกัน หรือจะเอากราเวลไปแบ่ง damage ก็ได้นะครับ ก็คือ ให้ตัวหนึ่งโดนให้ตัวหนึ่งรับไปตัวหนึ่งอีกตัวแล้วก็ให้กราเวลรับไปอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่วิธีการ ทีนี้ตัวละครที่ผมใช้จะเป็นตามนี้นะ ก็ตัว damage หลักนะครับอย่างที่ผมบอกศัตรูมันมีเยอะพอสมควรผมเลยใช้เป็น damage หมู่นะ เป็นตัวลาวากับ Shirayuki นะครับก็เป็น AOE Caster กับ AOE Sniper นะ ตัว slow ผมใช้เป็น Podenco นะครับ แล้วก็มีตัว slow อีกตัวนึงเป็น Manticore แต่ว่า2ตัวเนี้ย Podenco กับ Manticore เนี่ยเป็นการ slow คนละแบบกัน การ slow ของ Manticore มันจะมีเขียนไว้เลยว่าจะลด Movement Speed เท่าไหร่ ในขณะที่การ slow ของ Podenco เนี่ย จะเป็นแบบ เขียนว่า slow แบบนี้นะ ถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงคือการที่เราใช้2แบบเนี้ย พร้อมกันน่ะมันจะทำให้ศัตรูเดินช้าลงยิ่งกว่าเดิมนะครับทำให้มันเดินช้ากว่าใช้แบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นการใช้2แบบทำให้ศัตรูเดินช้ามากๆแล้วก็เราจะมีเวลาทำ damage ได้นานขึ้นนั่นเองนะว่าง่ายๆ แล้วก็เอามาเพิ่มระยะในการเอามาเพิ่มช่วงระยะที่ศัตรูมันจะโดน slow ด้วยนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง ส่วน Vanguard เนี่ยอันนี้แล้วแต่นะครับว่า ต้องการ DP ขนาดไหน แต่อย่างที่เห็นทีมผมใช้ DP เยอะนะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าต้องเอา Vanguard มาช่วยเร่งเพื่อจะได้ตั้งทีมไวๆนะครับ ส่วน Cuora อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่า เราโดนลดเลือดเยอะแต่ Defense ถ้า Defense เราสูงพอมันจะแทงได้ ซึ่ง Cuora เนี่ยทำได้นะครับ เป็นตัวที่ Defense สูงมากนะ ยิ่งกด skill นี้ Defense ยิ่งสูงเลยนะครับ หรือใครจะใช้เป็นอย่างที่ผมบอกก็ได้คือเป็นตัวแท้งยืนใช่ไหมแล้วมันมีตัวหอกพุ่งมา แบบมันอาจจะมาที2ตัวอะไรเงี้ย ก็ให้ตัวหนึ่งอ่ะให้ตัวแท้งอ่ะรับไปตัวหนึ่งแล้วเอากราเวลบล็อกอีกตัวหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอามาเพิ่มได้นะแต่ของผมไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ตัว heal อันนี้ตัวหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาตัวมาแทงหรือเปล่านั่นเอง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ ตัวที่ละครที่แนะนำให้ใช้ในด่านนี้นะที่เอามาแบกเนี่ย คือซูซูรัน skill 2ช่วยในด่านนี้ได้ดีมากนะครับ ทั้ง slow ด้วยแล้วก็ตีหมู่ได้ด้วย 3 ตัวนะ แล้วก็เบรส skill 2เบรสเนี่ยมันสามารถเอามายืนตรงนี้ได้นะครับ ตรงช่องลมเนี่ยแล้วหันซ้าย Attack จะเพิ่มขึ้น แล้วพอเบรส skill 2ติดจะตีไกลขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ศัตรูมันจะโดน slow จากลมอยู่ ก็เลยสามารถตีแล้วก็ ตีแล้ว slow เพิ่มได้ เอ้ยไม่ใช่สามารถตีในระหว่างที่ศัตรูโดน slow ได้นะครับ แล้วก็ตัวเบรสเนี่ยมี defense ที่สูงในระดับหนึ่งนะหลังจากที่ skill 2ติดแล้วก็เลยพอจะรับ damage ได้บ้าง แต่อาจจะต้องมีตัวมารับหน้าเนาะมารับข้างหน้าหน่อยนะครับ อาจจะเป็น Defender ก็ได้ เป็น กาเวลก็ได้ หรือถ้าใครมีมัดล็อกเนี่ยก็แนะนำนะครับในด่านนี้ เพราะมัดล็อก defense สูงมากนะ แล้วก็ตัวโล่ของมัดล็อกเนี่ยรับ damage เป็นครั้งเลยนะครับ ไม่สนว่า damage เท่าไหร่ รับ damage ได้ครั้งหนึ่งเลยนะ ต่อโล่หนึ่งอันนะครับ ก็เป็นตัวที่ดี ด่านนี้มีตำแหน่งให้วาง e-fit ด้วยนะ คือตรงนี้นะครับ หันซ้ายไปเนี่ยจะตีโดน 2 ช่องตรงนี้นะ แต่อาจจะต้องมีตัว slow หรือตัวอะไรมายืนบล็อกให้หน่อยเพื่อความชัวร์นะครับ ก็ลองใช้กันดูได้ ของผมใช้ประมาณนี้แล้วกันนะ ที่ยังเหลืออยู่ยืมตัวก็ได้นะครับ หรือจะเอาตัวไปช่วยกันผลัดกันโยนลงสนามก็ได้เช่นกันนะ ไปดูเลยดีกว่า ตัวละครพวกนี้เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ใครมีตัวดีกว่านี้ยังไงเปลี่ยนได้ตามสะดวกเลย ตามตำแหน่งเลยนะครับ
せっかくの束の間の平和を壊す者がいるなんて
ตรงนี้ผมวางเมอร์เทิลไปนะ
実に残念です。
นี่ของผมมันเป็น
わあ、
M3 นะครับแต่ว่าไม่จำเป็นนะ
本気でいくよ。
ไม่จำเป็นต้องเป็น M3 เลยนะครับด่านนี้ แค่เอามาเร่ง DP ให้มันไวๆที่สุดในช่วงแรกแค่นั้นแหละ ผมวาง Podenco ไว้นี่นะ
わかりました。
วางกล่องไว้นี่นะครับ วางตัวแทงไว้นี่แล้วกันนะ
おバカさんたち、僕。
วางกล่องปิดมา เร่ง DP ไป
わあ、本気でいくよ。
ก็ผมวางตัว AOE Caster ไว้นี่นะครับ
アー ク構え。
จะใช้เป็นตัวเดี่ยวหรือใช้เป็นตัวหมู่นี่อันนี้แล้วแต่ละกันนะว่าใครดีกว่านะครับ แต่ถ้ามีน้องโกน้องแก่มันใช้ได้แหละ ส่วนแองเจลิน่าก็ใช้ได้นะครับ แต่แค่ว่าแองเจลิน่ามันจะมีช่วงที่ skill มันใช้งานไม่ได้นะ
わあ、本気で行くよ。
คือมันจะมีช่วงที่ทำ damage ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องกะจังหวะในการกดใช้หน่อยแล้วกันนะ
承知した。
อย่างที่ผมบอก พกตัว damage พกตัว slow ไปช่วยๆกันทำ damage อ่ะมันน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
わあ、
อันนี้เราถอนออกได้เลยนะ ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ
待機中です。
怪我人はいない。花粉アレルギーに気をつけてね。
ข้อดีของ
うん、
Shirayuki เนี่ยคือสามารถ
熱せよ。
slow ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเอาไปสลับ slow กับตัว
どこに行けばいいですか？
Podenco ก็ได้นะครับ
はい、皆さんの援護は
เนี่ยมันจะเดินช้ามากๆเลยนะศัตรู
任せてください。
แล้วเนี่ยสังเกตดูว่าโคล่ามันรับ damage ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดรับไม่ไหวจริงๆก็อย่างที่ผมบอกเอาตัวไปขวางก็ได้นะ ซึ่งตัวพวกนี้ที่ผมถอนมาก็คือเอาไปขวางได้นั่นแหละ
どこに行けば皆さんの援護は任せてください。用意、滅せよ。
躊躇している暇はない。今だ。
どこに行けば花粉アレルギーに気をつけてね。
ตรงนี้ถ่วงเวลาให้นานที่สุดนะ นี่ผมกด skill โคล่าแล้ว
僕と遊ぼう。
เราก็กด skill ซาซูโร่
私ならよかったら声を上げてもいいよ。
ฮิวขึ้นมานะครับเนี่ยรอดนะ
我慢しないで。
รอด กด skill ไป
どこに行けば花粉アレルギーに気を値する。
กด skill ด้วย แค่นี้เองครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ มันถ้าทำ damage ได้ไวตัว slow ช่วยกันเยอะเนี่ย มันก็จะเล่นได้สบายหน่อยนะครับ ตัวแทงก็คือมีไว้กันเหนียวนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด่านนี้
作戦終了と。
ลองไปปรับใช้กันดูนะครับยืมตัวคนอื่นมาก็ได้นะอย่างที่ผมบอกไป
ドクターも少し休んでて。
อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับก็ใครชอบใจยังไงฝากกดไลค์
こんな大変な任務ばかりじゃ
กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
体が持たないよ。
ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย